ค่ะพี่น้องคะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็นั่งตากแดดอยู่ป่าหญ้าอยู่ข้างๆริมทะเลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายลินก็สิมาเว้าเรื่องมาดามเกิบซอดให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> จับกล้องจักหน่อยกันเป็นจั่งใดเสียงชัดเจนบ่คะเสียงยายลินชัดบ่ ค่ะติชมเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อค่ะก่อนสิไปฟังกะ ยายลินกะฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายลินเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกแน่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้ายน้องซุผู้ซุคนแหน่เด้อค่ะเด้อค่ะ <laughs> บ่มีพี่มีน้องยายลินก็อยู่บ่ได้ล่ะค่ะโอ๊ยเป็นจั่งใดดอกล่ะเป็นหัวสิหลุดๆ <laughs> ค่ะเรื่องราวการ สู้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ยายลินสิใช้เป็นหัวข้อเรื่องของมาดามเกิบซอดเด้อค่ะเด้อ ก็เกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปก่อนแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามาดามเกิบซอดนั้นคือผู้ใด เป็นหยังคือได้เอิ้นมาดามเกิบซอด ค่ะก็สิเป็นเรื่องราวของยายลินเองนี่ล่ะ <laughs> ค่ะ ย้อนกล่าวไปถึงปี 2009 เนาะค่ะเนาะเป็นปีที่ยายลิน เหยียบย่างมาอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ หลังจากที่คาดหวังไว้กับชีวิตแต่งงานกับฝรั่งไว้หลายพอมาถึงประเทศอังกฤษแล้วมารู้มาเห็นแล้ว ความหวัง มันได้หดหายไป แต่ ก็มีการฮึดสู้ค่ะพี่น้องฮึดสู้ในที่นี้คือ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดก้าวขาออกมาแล้ว ฉันจะต้องสู้ เป็นจั่งใดก็ต้องสู้อยู่เมืองไทยลำบากกว่านี้ รอดล้มรอดตายมาก็หลายเทื่อฉันยังผ่านมันมาได้ ฉันมาถึงต่างประเทศขนาดนี้มันต้องมีวิธีใดวิธีหนึ่งที่ฉันจะต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองได้เพราะว่าหยังคือเว้าจั่งซั้นว่าติ เฮามารู้มาเห็นสถานะอันแท้จริงของสามีเฮาแล้ว คิดได้อย่างเดียวว่า เฮาจะต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเฮาบ่สามารถที่สิพึ่งพาเขาได้ ในทุกๆอย่างเพราะว่าหยังว่าติ สถานะทางครอบครัว ของเมืองของเฮา ทุกคนก็รู้ดีค่ะ ทุกคนก็รู้ดีว่าถ้าเรามีโอกาสใครบ้างที่จะไม่หาใครบ้างที่จะไม่ทำใครบ้างที่จะไม่ให้ครอบครัวตัวเองแม่นบ่พี่น้องว่าค่ะสิทุกข์สิยากสิอึดสิอยากคันมีโอกาสให้ก็ต้องให้ก็ต้องหาค่ะ พอมาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วหนาวหลายพี่น้องเอ้ยหนาวหลายหนาวจนเลือดกำเดาไหลพู้นล่ะหนาวปวดหูแก้วหูปวดจมูกปวดไปหมดทุกส่วนของร่างกายกระดูกกระเดี่ยวปวดไปเบิดพี่น้องคะปีที่ยายลินมาพ.ศ. 2009 นี่ เป็นปีที่หนาวที่สุดหิมะลงหนักที่สุดในรอบ50ปีของประเทศอังกฤษค่ะพี่น้องคะเป็นปีที่แย่ที่สุด ยายลินมาเดือนตุลาคมค่ะ มาช่วงหนาวพอดี มาก็ซบหิมะลง โอ้ย เพียงขาพี้พี่น้องเอ้ย หนาวกะหนาว บัดทีนี้ก็บ่รู้จักไผ บ่รู้จักคนไทย บ่รู้จักไผเลยค่ะ บ่รู้จักผู้ใดเลย ก็จนว่ามาช่วงที่ใกล้สิถึงเทศกาลคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนหน้านั้นสามียายลินก็บอกให้ยายลินว่า เธอต้องหางานเฮ็ดเด้อ ว่าซั่นว่า เธอสิมาอยู่ซื่อๆบ่ได้ ว่าซั่น ยายลินก็ โอ้ เขาเอาเฮามา เขาเลี้ยงเฮาบ่ได้อะ คือเอาเฮามาเฮ็ดหยัง ว่าซั่น ตอนนั้นก็บ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็สิข้ามตอนนี้ไป ยายลินก็ได้แต่บอกเจ้าของว่า โอเค บ่เป็นหยัง ฉันคล่องภาษายามใด ฉันหางานได้ ฉันก็สิซ่อยค่าใช้จ่ายเธอทุกอย่างคือกัน นั่นคือสิ่งแรกที่ยายลินพูดอยู่เสมอๆ เพราะยายลินเป็นคนที่แบบว่าบ่เคยเอาเปรียบผู้ใด แล้วก็บ่ให้ผู้ใดเอาเปรียบ <laughs> พี่น้อง ถ้าอยู่แล้วรู้สึกอึดอัด ยายลินก็สิคุยสิเว้าจั่งซี้นะคะ ค่ะ โอ้ย เป็นเอียงๆจั่งใดดอกกล้องก็ได้ เว้าบ่แซ่บเว้ย พอเพิ่นว่าจั่งซั้นแล้ว ยายลินก็หางาน แนวเฮาบ่คล่องภาษาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะคือปัญหาของสาวเอ๋ยเฮา เวลาเฮามาอยู่ต่างแดนนี่ ถ้าภาษาเฮาบ่เก่งบ่คล่อง หรือว่าบ่คุ้นเคยกับสำเนียงของคนอังกฤษที่เขาเว้าในภาษาท้องถิ่นเขาน่ะ มันก็สิยากแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะ ช่วงก่อนคริสต์มาสนั่น พ่อปู่เพิ่นรู้จักกับอันผู้จัดการของคนทำงานอยู่ไปรษณีย์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้คนทำความสะอาดประมาณ 5 ชั่วโมงต่อวีคนี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นก็เลยฝากยายลินให้ ยายลินก็คว้าไว้ก่อนค่ะ ณ ตอนนั้น ยายลินก็คว้าไว้ก่อน ก็ไปเฮ็ดยามมื้อแลงค่ะ ไปเฮ็ดยามมื้อแลง 5 โมงแลงค่ะ วีคหนึ่ง 5 ชั่วโมง ได้จักบาทก็เอา แต่ ณ ตอนนั้นเขาให้ชั่วโมงละ 5 ปอนด์เศษๆค่ะ ก็ยายลินก็ถือว่าดีใจนะ เพราะว่าเฮ็ดงานฉาบปูนก่ออิฐอยู่เมืองไทยเบิดมื้อก็ได้มื้อละ 150 60 แม่นบ่ มาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศทำความสะอาดสบายๆ ชั่วโมงหนึ่ง 5 ปอนด์กว่านี่ก็ตีเป็นเงินไทยตอนนั้น 250 กว่าบาท เงินยังปอนด์ละ 55 บาทอยู่ค่ะ กับชั่วโมงหนึ่งก็ได้ 200 กว่าบาท โอ้ ยายลินดีใจพี่น้อง ยายลินดีใจ โอ้ ได้หลายกว่าอันยายลินฉาบปูนก่ออิฐอยู่เมืองไทยพุ้นตั๊วนี่ ฉาบปูนเกือบตายได้ 160 หนึ่ง ได้ 180 บาทหนึ่ง โอ้ โทว่าน่ะดีใจพี่น้อง ดีใจ นั่นคือเงินชั่วโมงแรกที่ยายลินเฮ็ดงานอยู่ประเทศอังกฤษได้ค่ะ เพิ่นก็จ้าง เพิ่นก็จ้างแค่ 5 ชั่วโมง นั่นล่ะคือรายได้บาทแรกที่ยายลินซื้อข้าวสารหุงกินเอาเองค่ะ ยายลินจำได้ สามีเคยจ่ายเงินค่ากับข้าวไปร้านจีนให้เบิด 45 ปอนด์ ยายลินจำได้เท่าเดี๋ยวนี้ ดวงตาของเขามองหน้าเขา เขาบ่อยากจ่ายพี่น้อง เพราะว่าโดยสัญชาตญาณของฝรั่งคันจ่ายหลายปานนั้นมันหลายบาทของเขาเด้พี่น้อง แต่ว่า ณ ตอนนั้นยายลินบ่ได้รับรู้ถึงจุดนี้ค่ะ ยายลินมีแต่ว่าเงิน 45 บาทก็คือมาจ่ายให้ยากให้ซาแท้ ก็เลยคิดในใจอย่าให้ได้หาเองได้เด้อ บ่ได้ง้อคนเด้อ ก็เลยบอกแฟนว่า เมื่อใดที่ฉันทำงานหากินเองได้ ฉันสิซื้อข้าวกินเอง เธอบ่ต้องห่วงดอก ถ้าเธอจ่ายให้ฉัน 45 ปอนด์มันหลาย ฉันสิคืนให้ ก็ต่อวันที่ฉันทำงานมีรายได้ แฟนเพิ่นก็ชักสีหน้า เพิ่นก็ว่าคือซื้อเบิดหลายแท้ เพิ่นก็ว่า กระทั่งข้าวสารน้ำปลาผงชูรสมาใหม่ๆเนาะพี่น้อง ไปพ้อร้านจีนร้านไทย เฮาบ่มีสิกินแม่นบ่ เป็นน้ำปูน้ำปลาเฮาก็บ่มี เฮาก็ต้องซื้อ แล้วเฮาก็บ่รู้ค่าเงินตอนนั้นมันแพงมันถูกส่ำใด ก็จับเอาจับเอา บัดนี้เขาก็จ่มเนาะว่า ซื้ออิหยังคือเบิดหลายคักแท้ว่าซั่น ใบหน้าเขาที่เขามองเฮานั่น มันก็มองได้ละว่า มันหลายบาทของเขาน่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ยายลินก็โอเค แล้วไปค่ะ พอยายลินเฮ็ดงานได้ ยายลินก็ซื้อข้าวสารหุงกินเองค่ะ จากเฮ็ดได้ 5 ชั่วโมงค่ะ ทีนี้ช่วงนั้นก็ยังบ่ทันได้รู้จักคนไทยพอปานใด ก็มาเริ่มรู้จักคนไทยก็ตอนที่ไปธุระฝั่งนั่นล่ะค่ะ รู้จักคนไทยนำกัน เพราะว่าเจอกันเทิงรถเมล์ค่ะ ซุมื้อนี้ก็ยังเป็นหมู่ฮักกันเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ น้องเล็กค่ะ เจอกันเทิงรถเมล์โดยบังเอิญค่ะ มื้อที่ไปซื้อข้าวสารนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าเป็นคนไทยบ่ จั่งซั้นซี้ ก็มีการขอเบอร์ขอหยังกัน แล้วก็มีการบอกว่าเจ้ามาโดนปานใดแล้ว ต้องไปเรียนภาษงภาษา นู่นนี่นั่น ก็ให้ข้อมูลกันไปเนาะ ซึ่งส่วนดีที่สามี อดีตสามียายลินลาวเฮ็ดให้นั่นก็ดีอยู่ดอก ลาวใส่ใจเรื่องส่งให้เฮาไปเรียนภาษา เพื่อที่สิเอาใบ B1 B2 มาไว้ประกอบการขอวีซ่าถาวรเนาะค่ะเนาะ ลาวก็ดีอยู่ดอก ส่วนลาวดีหลายส่วนอยู่ค่ะ ทีนี้นี่คือจุดเริ่มต้นที่ยายลินได้เปิดโอกาสให้เจ้าของ ก็คือ หลังจากได้พบหมู่พวกคนไทยแล้ว ก็ได้ไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษอยู่โพสต์สมัครค่ะพี่น้อง นั่นคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่ยายลินเปิดโอกาสให้เจ้าของได้ทำมาค้าขายอยู่ประเทศอังกฤษ ขายหยังแหน่ เฮาก็มาฟังกันไปค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลย ก่อนที่สิได้ไปสมัครเรียนนี่เฮามีข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วณจังหวะนั้นน่ะ ยายรินไปได้งานอีกหม่องหนึ่งก็คืองานที่ยายรินเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี่ค่ะบริษัทของหลวงนี่ล่ะค่ะ ก็ได้แค่9ชั่วโมงก็มาบวกกับ เฮ็ดงานของทำความสะอาดของไปรษณีย์นั่นอีก5ชั่วโมง9 10ก็เป็น14ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนาะค่ะเนาะก็ได้เทื่อละหน่อยขึ้นมาเทื่อละหน่อยเฮ็ดงานสองหม่องพี่น้องอันหม่องบริษัทหลวงที่ยายรินเฮ็ดนั่นเขายามมื้อเช้า เขารับ6โมงเช้าค่ะ6โมงเช้ายายรินก็ไปเฮ็ดทำอิฐเขาก็ให้2-3ชั่วโมงค่ะทีนี้เขาก็ยับขึ้นมาให้เรื่อยๆบัดทีนี้ ช่วงที่ยายรินไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษนี่ยายรินก็บอกเจ้านายเด้พี่น้องยายรินบอกเจ้านายว่าทุกๆวันศุกร์ฉันจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเด้เพิ่นก็เสียค่าเรียนให้เด้พี่น้องเพิ่นดีดีประเทศอังกฤษเนี่ยเพิ่นฮู้ว่าเฮาสิไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วเอามา เอาใบ certificate ใบรับรองน่ะ มาไว้ถ้าขอวีซ่าเนี่ยเพิ่นก็สนับสนุนค่ะเพิ่นก็ให้เฮาไปค่ะยายรินก็เลยไปพอไปเรียนมื้อแรก ยายรินสิบ่ทันได้มีไอเดียอิหยังค่ะพี่น้องคะ เจอผู้หญิงไทยนำกันอยู่ 4-5 คนซึ่ง สองคนนั้นมาก่อนหน้ายายรินได้โดนแน่แล้วเพิ่นก็อยากไปเรียนเอาใบคือกันส่วนอีก 3-4 คนนั่นก็มาไล่ๆกันกับยายรินก็เลยได้รู้จักกันแต่ว่ามาจากสถานต่างสถานที่ต่างจังหวัดเด้เพิ่นสิมาเรียนมาสอบอยู่หม่องยายรินอยู่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้รู้จักกัน ช่วงที่ขึ้นไปเรียนสิเป็นตึก3ชั้นซึ่งบ่มีลิฟต์ย่างบันได ย่างขึ้นบันไดค่ะพี่น้องค่ะย่างขึ้นบันไดไปบัดที่นี่ช่วงที่เบรกเรียนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้ถามไทยคนไทยนำกันว่าเจ้ามาโดนแล้วไปเจ้าอยู่ไสผู้หนึ่งก็ว่าอยู่เกาะฝั่งตรงข้ามกับประเทศอังกฤษเนี่ยมันสิเป็นเกาะเล็กๆค่ะพี่น้องค่ะเกาะส่วนตัวเขาเอิ้นว่าเกาะอาลาไวค่ะ ฉันอยู่เกาะฉันหาอาหารไทยกินยากยากพี่อยู่นี่พี่ซื้ออาหารไทยไสซื้อบักพริกซื้อน้ำปลาซื้อชูรสซื้ออิหยังอยู่ไสหนูเลยอยากกินอาหารไทยแหมมีผู้ใดเฮ็ดอาหารไทยขายแหน่บ่หือเพิ่นว่าจั่งซี้ยายรินก็หูผึ่งพี่น้องสัญชาตญาณของแม่ค้าเนาะค่ะเนาะสมัยยายรินอยู่เมืองไทยยายรินทำมาค้าขายตำบักหุ่งไก่ย่างลาบก้อยซอยแซ่ โอ้ยขายหมดทุกอย่างซุแนวค่ะขายเบิดซุอย่างซุแนวพอมาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วมาได้ยินแบบนี้หูยายรินผึ่งสมองสั่งงานทันทีเสร็จโจรบาดนี้ สมองสั่งงานค่ะพี่น้องคะก็เลยเพิ่นก็เว้ามาว่าหนูหาปลาร้ากินก็บ่ได้อยากกินปลาร้าบองอยากกินลาบปลาดุกอยากกินหมกหน่อไม้จักหนูสิไปหาซื้อไสซั่นหลายๆคนก็เว้าเสียงเดียวกันเบิดเออแม่นอีหลีล่ะหาอาหารบ้านเฮากินยากยากเฮ็ดใดเฮาสิได้กินหือว่าซั่นยายรินก็บ่ปากนั่งเก็บข้อมูลเฉยค่ะพี่น้องคะนั่งเก็บข้อมูลเฉยเอาเว้าไปเจ้าข้อยสิเก็บไว้ในสมองนี่ล่ะเพราะว่ามันเป็น อีหยังที่เฮาเคยเฮ็ดมาแล้วมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยค่ะพี่น้องคะ บาดนี้ยายลินก็ฟังเนาะผู้นั้นก็เว้าผู้นี้โอ้ห้าหกคนตั้งแต่เว้าอยู่นี่คันเฮาเฮ็ดขายนี่สิได้หลายบาทอยู่เด้เพิ่นว่าบาดทีนี้เอาเก็บข้อมูลไว้ก็ขอเบอร์กันไว้ตอนนั้นยายลินบ่ทันได้เล่น Facebook พี่น้องยายลินมาอยู่ประเทศอังกฤษนี่ยายลินบ่มี Facebook เด้ ยายลินโทรกลับบ้านก็ใช้โทรศัพท์อันที่แฟนเติมเงินให้เบิดเทื่อละปอนด์ค่ะโทรหาแม่น่ะค่ะเล่น Facebook บ่เป็นบ่มี Facebook ค่ะคันติดต่อหมู่ก็ติดต่อทางอีเมลเขียนอีเมลเอาค่ะจั่งค่อยสิเฮ็ดได้บาดนี้ก็เลยขอเบอร์หมู่ ขอเบอร์หมู่หมู่ละถามว่าซุมมาเรียนนำกันนี่ล่ะค่ะหมู่ละถามว่าเจ้าบ่มี Facebook บ่พี่ว่าซะเอ้า Facebook คืออิหยัง เอ้าผู้ใดเขาก็เล่นเจ้าไปเฮ็ดเซอร์อยู่ไสเจ้าคือบ่จัก Facebook พะนะว่าน่ะ ยายลินก็เลยว่าเอ้า มันเป็นจั่งใดล่ะ Facebook หั่นซั่นดอกว่าเขาก็เลยเว้าฟังนี่ๆๆเป็นจั่งซี้พี่พะนะอันนี้ชื่อหนูเด้อนี่จดไว้เด้อค่ะเด้อชื่อ Facebook หนูเด้อนี่ หนูอยากติดต่อพี่หนูสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ว่าเนาะค่ะเนาะยายลินก็ว่าเอ้า Facebook ว่าติเอาจดไว้ซั่นน่ะเฮ็ดจั่งใดพี่สิเฮ็ดเป็นซั่นซั่นดอกว่า ก็เก็บความสงสัยไว้ก่อนแต่ว่าก็เก็บข้อมูลก่อนไปวีคไว้ไปวันศุกร์แรกไปเรียนก็ไปทำความรู้จักหมู่ใหม่ๆก่อนค่ะ บัดทีนี้ พอแต่เลิกเรียนแล้ว พอแต่เลิกเรียนแล้ว ก็สินั่งรถเมล์กลับบ้าน ก็มีน้องผู้หนึ่งนั่นว่าอั่นพี่อั่นมีร้านแขกอยู่หม้องหนึ่งตั่วว่าซั้นว่าอยู่แถวแถวหนูอยู่ไปเบิ่งบ่เทื่อว่ามีแนวใดเจ้าอยากได้พะนะเขาว่าจั่งซี้อั่นยายรินก็ไปไสบ่เป็นเนาะค่ะเนาะตอนนั้นยายรินก็ไปไสบ่เป็นเดะ เอ้าไปก็ไปซั้นน่ะแต่ว่าพี่สิกลับบ้านจั่งใดพี่ขี่รถเมล์ไปไกลกว่านี้บ่ได้เดะพี่สิหลงย้านหลงยายรินขี่รถเมล์บ่ทันได้คล่องได้เป็นค่ะตอนนั้นรู้แต่ว่า แฟนน่ะเขียนจดหมายน้อยใส่กระดาษให้ว่าซื้อตั๋วรถเมล์ซื้อจั่งใด ซื้อจั่งใดแล้วก็ไปไสให้ว่าจั่งใดแฟนสิเขียนใส่กระดาษน้อยถิ้มให้แล้วก็ให้ยื่นให้คนขับรถเมล์แล้วเขาสิออกตั๋วให้เจ้าเองนั่นคือวิถีชีวิตที่ยายรินใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษตอนแรกๆค่ะน้องเพิ่นก็ชวนไปก็เลยไปนำเพิ่นพี่น้องคะบัดไปฮอดร้านแขกแล้วไอเดียเกิดปิ๊งพี่น้องค่ะ ไก่เหนียวก็มีก็ไก่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะไก่บ้านเฮาที่ไก่เขานั่นแล้วเนาะเขาเอิ้นไก่เหนียวค่ะพี่น้องคะ ก็ไก่บ้านมีบักพริกบักเขือบักหุ่งหวายตับกงตับไก่มีหมดโอ้ยปลาทูบาดนี้เสร็จยายรินแล้วบาดนี้ว่ารู้จักคักแล้วหม้องสิหาของไปขายว่าซั้น ยายรินก็เอาค่ะเอาบักพริก แดงแหน่เอาหยังแหน่ไป ไปบาดทีนี้ช่วงเอาไปพอได้กินซะก่อนบาดทีนี้ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ก็เลยเว้าให้แฟนฟังค่ะว่าเธอฉันไปหม้องหั้นหม้องนี้มานี่ที่อยู่เขาอยู่หม้องนี้หม้องนี้พาฉันไปแหน่เปียงพะนาว่าน่ะค่ะ ก็อัน แฟนก็พาไปตอนนั้นของมันถูกถูกเพราะว่าคนไทยคนเอเชียบ่นิยมเข้าร้านแขกหรือว่าเพิ่นบ่รู้ว่าร้านแขกนั้นมีอิหยังขายแหน่สิเว้าไปก็ยายรินนี่ล่ะเป็นผู้เริ่มต้นที่ไปซื้อของอยู่ร้านแขกมาขายน่ะพี่น้องคนไทยที่มาอยู่นี่แต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นก็บ่รู้เดะค่ะเพิ่นก็บ่ได้รู้ว่าร้านแขกมีหยังแหน่ค่ะก็เอาเว้าไปว่ายายรินก็สิว่าบุกเบิกก็บ่เชิงเนาะค่ะเนาะค่ะแฟนก็พาไปยายรินก็ได้บักหุ่งได้ไก่เหนียวได้โอ้พริกแดงได้หลายๆอย่างซึ่งมันเป็นพริกที่ส่งนำเข้าจากต่างประเทศแล้วมันสดพี่น้องถ้าพริกสดๆมันก็เก็บได้โดนแม่นบ่แฟนพาไปบัดทีนี้ยายรินก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้วบัดนี้ไก่ยายรินเฮ็ดจั่งใดวะติ ยายรินก็มาเฮ็ด ใส่ช่องแข็งไว้ซะก่อนค่ะทีนี้ยายรินก็ไปเฮ็ดงานตามปกติพี่น้องไปเฮ็ดงานตามปกติค่ะพอฮอดวันศุกร์ถัดมาเฮาสิต้องไปเรียนหนังสือทุกๆวันศุกร์บ่ายโมงเจอกันเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินเลิกงาน 11 โมงเช้าค่ะเลิกงาน 11 โมงเช้ายายรินก็มาอาบน้ำแต่งตัวซึ่ง เป็นพริกเป็นไก่เหนียวเนี่ยยายรินนี่เฮ็ดเป็นไก่ต้มน้ำปลาค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดใส่กล่อง take away เด้มันมีกล่องพลาสติกปิดพร้อมเรียบร้อยเด้พี่น้องตำแจ่วให้พร้อมค่ะ กล่องละ5ปอนด์5ปอนด์ก็สิได้บ่กี่ตอนดอกค่ะก็ไก่ตอนนั้นไก่เหนียวซื้อมาโตละ2ปอนด์ ปอนด์50ค่ะ ปอนด์50บาท ปอนด์ 50p ต่อโตหนึ่งยายรินก็มาเฮ็ดออกได้ เงินเกือบ20ปอนด์ค่ะ สำหรับไก่หนึ่งโตนะคะค่ะยายรินก็มาเฮ็ดกล่องละ5ปอนด์5ปอนด์4 5 20 4กล่องต่อไก่โตหนึ่งก็อัดแน่นเต็มที่ได้น้ำจิ้มพร้อมส่วนพริกสดนั่นยายรินก็มาเฮ็ดถุงละ5ปอนด์ใส่ถุงอันนั้นเฮาน่ะพี่น้องถุงห่อนนะคะเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไปปลาร้าบองยายรินก็บองไปพร้อมข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ให้เต็มที่ค่ะพริกป่นใส่ให้เต็มที่เอาไปโรงเรียนนำตำอิดก็หิ้วเด้พี่น้องเพราะว่าของยังบ่ทันหลายนั่นคือตอนแรกที่ยายรินเริ่มเอาของไปขายกลับไปขายในห้องเรียนค่ะพี่น้องก็หิ้วตำอิดก็หิ้วได้ล่ะค่ะเพราะว่า ลูกค้ายังบ่ทันได้มีหลายเป็นการเปิดตู้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ไก่ต้มน้ำปลาได้อันแจ่วปลาร้า ได้บักพริก ได้บักเขือ ได้บักหุ่งไปค่ะใส่ถุงไปล่ะข้างหนึ่งก็เป็นอันสมุดเรียน อีกข้างหนึ่งก็เป็นถุงไปขายของค่ะ ในจังหวะที่ขึ้นไปเทิงตึกก็หิ้วย่างขึ้นไปเนาะค่ะเนาะมันบ่หนักก็พอขึ้นได้ ย่างไปบัดนี้บัดยามอันเขาเบรก15นาทีเบรกให้พนักงานเอ้ยให้นักเรียนน่ะไปหากินชากาแฟ หรือนั่งทักทายกันจั่งซี้ค่ะยายรินก็ใช้เวลา15นาทีนั่นล่ะถามขายของให้หมู่คนไทยที่ไปเรียนหนังสือพ้อกันค่ะเพิ่นก็พากันเอาซอยกันยึงยังยึงยังเพิ่นก็ว่าเจ้าไปเปิด Facebook เด้อสิได้ติดต่อกันได้ง่ายๆศุกร์หน้าหนูสิสั่งกับข้าวนำเจ้าหลายอย่างผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ก็ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจค้าขายที่ประเทศอังกฤษ <laughs> ธุรกิจของยายรินค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นที่ยายรินคือมีเงินมีทอง มาใช้หนี้ใช้สินให้พ่อให้แม่นี่คือจุดเริ่มต้นของมาดามเกิบซอดนะคะพี่น้องค่ะค่ะคลิปนี้ยายรินสิจบไปซะก่อนค่ะยาวคักแล้วเฮามาต่อกันคลิปหน้าของชีวิตนักสู้ในต่างแดนของมาดามเกิบซอดเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ลาไปซะก่อนพ้อกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องม่วนกุ๊บคักก็หอบสาด <laughs> ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ